สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีมัดสายเทควันโดกันนะครับ สายเทควันโดปัจจุบันเนี่ยมันจะมีอยู่2ไซส์นะครับก็คือไซส์ยาวนะครับยาวนี้อาจจะตั้งแต่3เมตรนะครับบวกลบนะครับแบบนี้ต้อง1,200รอบนะครับกับแบบที่2นะครับคือแบบสั้นนะครับซึ่งเป็นสายแบบรุ่นใหม่นะครับมีความสั้นรอบเดียวนะครับมัดได้เร็วขึ้นนะครับสายทั้ง2แบบนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผูกกัน step by step ครับเริ่มจากสายแบบยาวนะครับซึ่งจะถือว่าเป็นสาย original นะครับการมัดเนี่ยจะมี2แบบนะครับเราดูว่าแบบไหนเหมาะกับเราที่สุดนะครับแบบแรกจะเหมาะกับสายที่มีการปักนะครับมีการปักทั้ง2ด้านนะครับถ้ามัดแบบนี้ได้แล้วเนี่ยส่วนที่ปักเป็นสีทองเนี่ยมันจะออกมาด้านข้างดูสวยงามนะครับไม่ปิ้นนะครับเราไปดูกันเลยนะครับเริ่มจากพับสายให้ได้กึ่งกลางนะครับเพื่อที่ว่าเราจะหาจุดทบนะครับเอาจุดทบเนี่ยที่เป็นกึ่งกลางเนี่ยวางแนบกับสะดือไว้นะครับจากนั้นเนี่ยใช้มือทั้งสองข้างไขว้ไปด้านหลังนะครับเพื่อพันนะครับประเด็นในการพันเนี่ยถ้าเราพันแบบธรรมดานะครับไม่ได้เรียงดีๆเนี่ยนะครับสายด้านหลังเนี่ยมันก็จะปลิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพันเสร็จปั๊บนะครับมันจะมีปลายสายด้านหนึ่งที่จะต้องสอดเข้าด้านในนะครับเพื่อให้มันไม่พันพาดทบกันนะครับเราเรียงไล่ขึ้นมาด้านหน้านะครับทีนี้พอมาถึงด้านหน้าเนี่ยเราจะได้ปลายสายที่เท่ากันนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะมีเส้นในเส้นนอกนะครับให้เอาเส้นที่อยู่ด้านนอกนะครับที่เราปล่อยมือแล้วมันจะล่วงทั้งหมดนะครับนะรวบนะครับโดยรวบจากข้างล่างช้อนขึ้นมาตรงๆนะครับถ้าได้ตามนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปล่อยมือได้ละนะครับจากนั้นเป็นการจัดนะครับเป็นการจัด เราจะเอาสายด้านขวานะครับมาทบด้านซ้ายนะครับแล้วให้ปลายสายด้านซ้ายเนี่ยนะครับสอดลอดเข้ามาในวงกลมนะครับ จากนั้นนะครับดึงนะครับ เรียบร้อยนะครับเท่านี้ก็จะได้สายปักนะครับที่มีสีทองเนี่ยออกด้านข้างนะครับสวยงามนะครับลักษณะนี้นะครับแต่การมัดแบบนี้ยังมีข้อเสียนะครับคือสายบางชนิดเนี่ยที่มีความหนานะครับฝึกไปเนี่ยมันอาจจะหลวมและหลุดบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสายลักษณะนี้เราไปดูวิธีการมัดแบบที่2นะครับ สำหรับการมัดแบบที่2นะครับข้อดีก็คือมันจะทำให้แน่นมากไม่ว่าสายจะหนาขนาดไหนนะครับการพับเนี่ยเหมือนเดิมนะครับพับครึ่งนะครับเพื่อหาจุดกึ่งกลางโดยที่ให้สายที่มันมีลายปักเนี่ยอยู่ด้านในนะครับเสร็จแล้วก็แนบสะดือนะครับจากนั้นหมุนนะครับพันจากด้านหลังมาโดยให้สายทบซ้อนกันพอดีสวยงามนะครับเสร็จแล้วก็เอาเส้นที่อยู่ด้านนอกนะครับรวบเข้าด้านในเหมือนเดิมนะครับขั้นตอนเหมือนกับวิธีแรกทุกอย่างนะครับจากนั้นจัดนะครับโดยพยายามให้ปลายสายทั้งสองข้างนี้เท่ากันตั้งแต่ก่อนที่เราจะปิดมัดปิดนะครับ นะ จากนั้นนะครับมันจะมีเส้นบนกับเส้นล่างนะครับให้เอาเส้นบนนะครับสอดเข้าไป ในระหว่างสายในสายนอกนะครับมันก็จะค้างแบบนี้มีวงตรงกลางนะครับทีนี้สายที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับดึงขึ้นมานะครับแล้วสอดเข้าไปในวงกลมนะครับ จากนั้นดึง นะครับเรียบร้อยนะครับวิธีการมัดสายแบบนี้นะครับจะมีข้อดีคือแน่นมากเลยนะครับยังไงก็ไม่หลุดนะครับแต่ข้อเสียของมันนิดนึงก็คือสายสีทองที่เราปักเนี่ยนะครับมันจะมีเพียงด้านเดียวที่ออกด้านนอกนะครับอีกด้านหนึ่งอาจจะพลิกนิดหน่อยนะครับยังไงก็ลองเลือกใช้ดูตามความเหมาะสมของสายของเราที่เรามีนะครับเดี๋ยวเราไปชมแบบที่มัดกับสายรุ่นใหม่นะครับสายสั้นนะครับสายสั้นมันจะมัดง่ายละนะครับเพราะว่าไม่ต้องจัดเรียงตัดขั้นตอนไป1ขั้นตอนนะครับไปชมกันครับ สายสั้นเนี่ยนะครับจะเป็นสายที่มัดง่ายเพราะว่าไม่ต้องขั้นตอนเยอะนะครับก่อนอื่นนะครับเหมือนเดิมทบนะครับหาจุดกึ่งกลางโดยที่ให้ด้านที่ปักเนี่ยอยู่ด้านในนะครับด้านในหันเข้าหากันนะครับจากนั้นนะครับเราเอาจุดกึ่งกลางเนี่ยทาบที่กลางหลังครับแล้วก็ ขึ้นมาเลยนะครับตอนนี้จะเท่ากันนะครับการมัดเนี่ยถ้าอยากจะให้รอยปักสีทองอยู่ด้านนอกเนี่ยนะครับเราจะต้องพลิกให้มันอยู่ด้านในตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับพูดง่ายๆคือรวบผ่านเอวมาแล้วเนี่ยพอขึ้นมาด้านหน้าเราเนี่ยตัวลายปักจะอยู่ด้านในหันเข้าหากันแบบนี้นะครับนะจากนั้นเรามัดแบบที่1นะครับนะขวาทับซ้ายนะครับแล้วก็เอาข้างขวารวบนะครับ สามารถที่จะปล่อยมือได้เหมือนเดิมนะครับจากนั้นจัดครับเช็คอีกทีหนึ่งว่าปลายสายเท่ากันนะครับนะขวาทับซ้ายอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเอาด้านซ้ายที่อยู่ด้านล่างเนี่ยลอดเข้าวงกลมตรงกลางนะครับจากนั้นนะครับขั้นตอนสุดท้ายดึง นะครับเท่านี้เป็นอันเรียบร้อยครับ ทีนี้มัดแบบที่2ของสายแบบสั้นนะครับเหมือนเดิมเรารวบนะครับให้ลายปักอยู่ตรงกลางนะครับหันหน้าเข้าหากันนะครับจากนั้นนะครับเริ่มจากด้านหลังนะครับ เอาจุดกึ่งกลางชนหลังนะครับเสร็จแล้วก็รวบเหมือนเดิมนะครับด้านปักรอยปักอยู่ด้านในนะครับ จากนั้นนะครับขวาทับซ้าย แล้วขวารวบขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ สามารถปล่อยได้ใช่ไหมครับจากนั้นวิธีการนะครับนะเอาข้างขวาที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ สอดเข้าไปตรงช่องสาย มันจะเป็นค้างลักษณะนี้ได้แล้วก็มีช่องตรงกลางนะครับจากนั้นเอาเส้นด้านล่างเนี่ยเสียบช่องนะครับแล้วก็ดึงปลายสายทั้งสองข้าง เสร็จเรียบร้อยครับวิธีมัดแบบที่2นะครับแน่นหนานะครับการจัดชุดนะครับหลังจากที่เรามัดเสร็จนะครับเราก็จัดเครื่องแต่งกายนะครับนะขึ้นมานิดนึงนะครับเรียบร้อยครับ เป็นยังไงบ้างครับไม่ยากใช่ไหมครับเราสามารถที่จะเอาการมัดทั้งสองแบบเนี่ยมัดทั้งสายยาวได้สายสั้นได้และยังสามารถประยุกต์ไปมัดกับศาสตร์แบบอื่นได้ยูโดคาราเต้จูยิสูนะครับสามารถที่จะใช้แบบเดียวกันมัดได้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ Spirit Fight Channel ช่องแห่งการแบ่งปันการเรียนรู้เรื่องการป้องกันตัววันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ